สอนวาดบาคุโก My Hero Academia by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าก่อนค่ะ เป็นรูปทรงนี้นะคะ จากนั้นก็วาดลำคอ ตรงนี้จะเป็นเสื้อค่ะ เหมือนเสื้อบอดี้สูทนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นคิ้วตาจมูกปาก เนี่ยค่ะ เสื้อจะมาปิดปากนิดนึงนะคะ ผมจะแหลมๆหน่อยนะคะ จากนั้นวาดใบหูนะคะ ขีดเส้นตรง อ่า คอลงมาแบบนี้ใบหูกับคอ แล้วก็เรามาเน้นรายละเอียดตรงเส้นผมนะคะ บาคุโกเขาจะเป็นคนที่ผมแบบออกแหลมๆ ชี้ๆ แบบนี้นะคะ จากนั้น อ่า ลืมไปไม่ต้องวาดคิ้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่หน้ากาก วาดจมูก วาดปาก เงาตรงลำคอนิดนึง จากนั้นก็ อ่า อ่า ดวงตานะคะ จะเป็นตาออก เฉียวๆ แหลมๆ อันนี้คือลองร่างคิ้วคร่าวๆ เฉยๆนะคะ เพื่อจะได้วางระดับดวงตา จากนั้นก็ อ่า ไล่ ไล่ อ่า เงาผม แล้วก็มาเก็บรายละเอียดตรงเสื้อนะคะ อ่า เสื้อจะเป็นเหมือนดีไซน์ ออกแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ตัวแบบว่าเหมือนดีเทลคอเสื้อนะคะ ลักษณะเหมือนวาดอิฐบล็อกนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อมคอ อ่า เป็นชุดของเขานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีแขน มีเห็นกล้ามนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้คือจะบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นเสื้อหมดเลยนะคะ มันเลยจะมีรอยขาด หน่อยๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายคาดนะคะ เป็นกากบาท ค่ะ อยู่ที่กลางอก เนี่ยค่ะ กล้ามจะแน่นๆหน่อย เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บดีเทลตรงหน้ากากนะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่า จะมีแบบนี้ค่ะ เหมือนมัดหน้ากาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อยู่ข้างหลังนะคะ แหลมๆ แล้วก็เรามาเก็บ อ่า รายละเอียดตรง กล้าม ที่ตรงที่เป็นเสื้อนะคะ ติดลำตัว แล้วก็ตัดเส้นด้วยปากกาหมึกซึม หรือปากกา เมจิกสีดำที่เตรียมไว้ วาดดวงตาก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเป็น อ่า ทรงผม กะคร่าวๆแบบนี้นะคะ อ่า ดวงตา จมูก ปาก เนี่ยค่ะ เงาตรงคาง ทรงผมเก็บให้เรียบร้อยก่อนที่จะถมดำตรงที่เป็นหน้ากากนะคะ เป็นแหลมๆ เหมือนหนามทุเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าอาจจะดูล้นๆนะคะ ในตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ คือเราไม่ได้วาดคิ้ว มันก็เลยเป็นหน้าลักษณะแปลกๆ เนี่ยค่ะ เก็บรายละเอียดใบหู จากนั้นก็มาใส่หน้ากาก อ่า น่าจะกลับมาปกติแล้วค่ะ วาดหน้ากาก โอเค ถมดำเลยนะคะ นี่เห็นไหม น่าจะกลับมาปกติแล้ว จากนั้นก็ อ่า เล่นแบบเงาผมหน่อยๆนะคะ อ่า จะเห็นดีเทลของผมมากขึ้น แล้วก็เป็นตัวหน้ากากที่โผล่ไปด้านหลังนะคะ ที่เขาน่าจะมัดไว้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทรงผมที่โผล่ออกมาแบบนี้ จากนั้นเป็น อ่า ชุดนะคะ ที่เป็นแนบลำตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่รายละเอียดที่เราร่างภาพไว้ทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ ล่างลงมาตรงนี้จะมีรอยยับนิดนึงนะคะ แต่เสื้อจะบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นสีดำแนบลำตัว ถ้าใครจะลงสีก็ลงสีดำได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลายเส้นเราจะไม่ได้พาถมดำไปด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ คอเสื้อ แล้วก็วาดสายคาดอก ตรงนี้ค่ะ เป็นกากบาท มีจุดๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็กล้ามนะคะ กล้ามหน้าอก กล้ามลำตัว กล้ามแขน ตรงนี้ที่แขนพวกนี้จะเป็นเสื้อนะคะ เลยจะมีรอยขาดนิดหน่อย อย่างที่บอก เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องแบบ จะเป็นลักษณะเหมือน อ่า สวมลูกระเบิดยัดไว้ตรงที่แขนนะคะ ของบาคุโก วาดส่วนที่เป็นดีเทลที่อยู่ด้านหลังของศีรษะนะคะ เป็นลักษณะของคล้ายๆบอมของระเบิดนะคะ อาจจะถมดำให้มันดูมีดีเทลมากขึ้นเนาะ นะคะ ก็ขีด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 ถมดำไปเลย เราจะเว้นห่างจากตัวที่เป็นหน้ากากนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ให้พอแยกออกว่ามันคนละชิ้นส่วนกัน โอเค เนี่ยค่ะ จากนั้นก็มาแต่งตรงกล้ามตรงนี้หน่อยนะคะ ที่เป็นเสื้อบอดี้สูทเลย เนี่ยค่ะ กล้ามลำตัว ลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บาคุโกของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ